สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องตังกวยเหมย channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ วันนี้เราก็จะมา เขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละมาอัปโหลดคลิปกันนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยมีก็ไม่เป็นไรเนาะ โอ้ย ใครกินข้าวเย็นมาแล้วบ้างคะทุกคน เรายังไม่ได้กินเลย <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตล้างมือนิดนึงนะคะ พอดียังไม่ได้ล้างหน้าเลย ไม่สนุกนะคะตอนนี้ เพราะว่าเราต้องมาดูแลหน้านะ ขอล้างมือ แป๊บหนึ่ง อันนี้คือคลิปมาล้างมือให้ทุกคนดูนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะคะ เราก็จะไปร้องเพลงนะคะในแอป ใครอยากให้ร้องเพลงอะไรก็บอกมาได้เลยค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นอะเหมือนมีคลิปอะไรให้ดูอยู่ที่อาจจะเห็นแหละ นั่นแหละ ค่ะทุกคนก็ต่อจากคลิป ไม่ใช่นะคะ ก็เราบอกว่าเราจะมีคลิปอะไรให้ดูนะคะทุกคน ทุกคนอาจจะเห็นเราเปิดการ์ดแล้วนะ พอดีเรายังไม่อยากใส่อะไรนะคะ ยังไม่อยากล้างตานะคะ เพราะว่าอยากล้างตานะคะ ก็ล้างก็มีน้ำตาเราก็จะไม่ค่อยมีนะคะ ก็เลย ขออนุญาตนะคะ เวลาล้างมือก็ล้างง่ายๆนะคะล้างเอาได้นะคะ อากาศตอนนี้นะคะ แล้วก็พอเราก็ก้มหน้าแล้วก็คว่ำอันนี้มาลง เราต้องคว่ำต้องเลยต้องเขาเรียกว่าอะไร ต้อง เขาเรียกว่าอะไร เหมือนอันเนี้ย เหมือนแบบคว่ำเหมือนเงยหน้าลงอะเนาะ เหมือนเงยหน้าลงก็คือแบบ นั่นแหละค่ะ ก็ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะอาจจะมีคลิปให้ดูนะคะ ก็ขออนุญาตไปกับครู่ค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมา
กระดิ่งจะอยู่ท้ายๆนะ
ทุกคนอาจจะเห็นเราปิดตาข้างนี้เนาะข้างขวาของเรานะคะ ทำไมถึงเราจะมาให้การเห็นว่าทำไมถึงเราปิดตานะคะ ทุกคน เรามีอะไรเคืองที่ตาก็ไม่ทราบนะคะ จะได้ไปหาหมอหรือเปล่าก็ไม่แน่นะคะ ทุกคนเราก็เลยต้องเอาผ้าก๊อซกับก๊อซเทปไออันดัก อันกากๆเนี่ยมาปิดไว้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มันเคืองเนาะคือแบบให้ปิดตาข้างนึงไปเลยอะค่ะ เหมือนแบบ มันเป็นอะไรไม่รู้เคืองๆแล้วปกติข้างขวาเราก็จะมองไม่เห็นอยู่แล้วนะคะ วันนี้อัปโหลด คลิปเพลงไปเยอะเลย อัปโหลดคลิปเพลงไปเยอะเลย นี่แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะขยายแนวนอนให้ดูแล้วกัน สาเหตุที่คือที่เป็นก็คือเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เห็นไหม เดี๋ยว ใช้อันเดิมดีกว่า จะได้เห็นเนาะ โอเคค่ะ ก็ ทุกคนอาจจะเห็นแล้วแหละเนาะว่าทำไมถึงเราปิดตานะคะทุกคน เดี๋ยวเราขออนุญาตกินน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวมานะทุกคน ค่ะ ก็พอมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังทำไมถึงเราเป็นแบบนี้ตั้งแต่เราเล่า TikTok อะค่ะทุกคนจำได้ไหมที่เราไปโพสต์ใน TikTok แล้วบอกว่าตาเราเนี่ยเป็นอะไร นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังทำไมถึงเราเป็น ก็อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ เผื่อได้ไปหาหมอแล้วกัน โอเค ก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปกินข้าวแล้วนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่า มีอะไรกิน เนาะ ถ้ามีอะไรกินเดี๋ยวเรามาบอกนะคะทุกคน บอกในนี้แหละ ไม่ได้บอกในไหน อย่างอื่นไกลนะคะ ให้ทุกคนดูดิ ตาเราปิดอย่างเงี้ย คือแบบ ปองทึ่งมาเลย เอาขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยให้ทุกคนดู เราเอียงตาข้างให้ดูทีหนึ่ง นั่นแหละทุกคนอาจจะเห็นว่าทำไมถึงเราสาเหตุที่เราปิดตาเพราะอะไร ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็หลังจากที่ให้ดูคลิปไปนะคะ ทุกคนก็อาจจะเห็นนะ ใครที่เป็นเหมือนเราก็ใช้น้ำยาตัวนี้ได้เลย ที่เราแนะนำไปในคลิปนี้นะคะ <sighs> เสียงอาจจะเปลี่ยนไปก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ เราเป็นคนที่จามนะคะ เมื่อเช้าจามไปหลายรอบ แล้วเย็นอีกก็หลายรอบเลยค่ะ ก่อนที่จะมาอัดคลิปให้กับทุกคนดูนะคะ อันพูดอันบ่ได้ว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปหาคลิปร้องเพลงแล้วนะคะ ใครที่อยากให้เหมยร้องเพลงอะไร ฝากคอมเมนต์มาไว้หน่อยนะ ใต้ล่างคลิปเลย เพราะว่าส่วนใหญ่เหมยก็จะลงเพลงแบบพวกแบบเป็นเพลงพวกอีสานเนาะ ไม่ค่อยถนัดเพลงพวกแบบ อันเขาเรียกว่าอหย่างวะ คนไทย คนไทยนะ อันเขาเจ้าอันบ่ฮู้จัก <laughs> ว่าซั่น อันค่อยกันร้องเพลงไก่อันอีสานเนาะ บ่ฮู้นะคะ ทุกคน ก็เรา <laughs> ใช้ความยาวไปหลายคลิปเลย ขออนุญาตกินน้ำสักครู่นะคะทุกคน อ๋อ โอเคค่ะทุกคน เราก็จะมาอันนี้แล้วนะคะ เรากินน้ำกันแล้วนะคะ เราไม่ค่อยพูดถึงตัวเท่าไหร่ เพราะว่าเสียงเราก็จะเป็นหวัดๆ เนาะ <laughs> รวมกันแล้วหลายๆ คลิปนะคะ เหมยก็ทำได้แค่เยอะเลย บางทีก็มีรวมคลิปมั่งนะคะ ใครที่อยากให้เหมยรวม เอ้ย รวมซ้ำ รวมคลิปอะไร ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหมยก็จะทำคอนเทนต์นะคะ อย่างเช่น ให้อาหารแมวนะคะ แมวสองตัวนี้นะคะ น้องสาวเลี้ยงเนาะ ต่อไปคอนเทนต์ที่สอง คอนเทนต์อย่างเช่นถ้าเกิดวันเกิดนะคะ ก็จะไปเซอร์ไพรส์ อย่างเช่นน้องสาวของเราเองอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปคอนเทนต์ที่สามนะคะ ก็ทำคลิปแกล้งคนค่ะ ใครที่อยากให้เราเป็นทำคอนเทนต์ไหนนะคะ ระหว่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จำไม่ได้แล้วนะคะว่าพูดว่าอะไร โอเค ทำคลิปมาเยอะแล้ว เพราะว่าอย่างตอนนี้เราก็เป็นหวัดแล้วเนาะ เป็นหวัดแบบเสียงเหมือนขึ้นจมูกนะคะทุกคน แล้วเสียงมันก็จะประหลาดเชิงมาก โอเคค่ะ ใครอยากให้ <laughs> เธออยากให้เหมยทำคลิปอะไร แล้วก็ทำคลิปเกี่ยวกับคอนเทนต์ใหม่ <laughs> คอนเทนต์ไหนนะคะ มาคอมเมนต์ได้เลย ใต้คลิปช่อง YouTube ชื่อว่าตังกวยเหมย channel นะคะเหมยพูดเป็นทำนี้อีสานปะตังกวยเหมย channel นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทุกทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Application Instagram นะคะ หรือ IG นั่นเอง บ๊ายบาย。